สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง mimithetarot นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงรายเดือนของราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนเอ่อกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดือนนี้มิมี่ขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ เก้า กันยายนจนสิบกันยายนนะคะ ชาวราศีเมถุนคะเอ่อ รายละเอียดในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีการเรียนสำหรับน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะคะ แล้วก็มีการงาน การเงิน ความรักทั้งคนโสด คนมีคู่เลยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแล้วก็คำแนะนำรายเดือนด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่การเรียนกันเลยค่ะ มาดูว่าการเรียนของน้องๆจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนนี้ ดวงการเรียนกันยายนของชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอเคค่ะ สำหรับน้องๆที่เรียนอยู่นะคะ ก็ดูมีความสดชื่นสดใสมีชีวิตชีวาดีนะคะ อะไรที่เคยหนักๆอะค่ะ ก็ไม่หนักอีกแล้วนะคะ ไพ่บอกว่า balance ให้ดีนะคะ ก็ตอนนี้ดูเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ อย่างเช่นแบบ ใครที่ทำงานส่งไปแล้วก็จะดูเป็นการแบบ เอ่อประกาศผลคะแนน ใครที่สอบเก็บคะแนนก็เป็นช่วงประกาศผลนะคะ แล้วก็ดูเป็นผลที่ดีด้วยนะคะ ใครที่เคยทำงานคนเดียวแบบทำงานหนักๆมาก่อนหน้านี้อะค่ะ ก็ดูแบบโอเคขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะสำหรับน้องๆที่ยังเรียนอยู่ ในเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะคำแนะนำเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม ดูน้องๆแบบหมกมุ่นกับการเรียนมากเลยนะคะ อาทิตย์นี้ หรือถ้าให้แปลอีกแบบ ก็คือตั้งใจเรียนมากเลยค่ะ ก็แบ่งเวลาไปใช้กับครอบครัว แบ่งเวลาไปพักผ่อน ไปนอนบ้างนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การงานกันเลยนะคะ การงานชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีเมถุนการงานค่ะ อืม เอ่อ ดูแบบจะทำงานอย่างสนุกสนานนะคะในเดือนนี้ แบบว่าจะทำงานเป็นทีมกันดีอะค่ะ หลายๆท่านก็ได้ทำงานกับเพื่อน ได้ทำงานเป็นทีมนะคะ ก็จะมีการแบ่งงานอย่างเท่าเทียมกันค่ะ แล้วก็เอ่อสำหรับบางท่านนะคะ ก็คือจะได้ทำงานแบบชิลๆค่ะ ออกไปเล่นออกไปเฮฮากับเพื่อนบ้างนะคะ อืม ก็คือสนุกสนานค่ะ เดือนนี้ balance ดีนะคะ เดี๋ยวขอดูคำแนะนำเกี่ยวกับการงานของชาวราศีเมถุนเดือนกันยาด้วยค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับการงานของคุณบ้างคะ อืม ไพ่บอกว่าผลงานของคุณจะโดดเด่นนะคะในเดือนนี้ ดูจะแบบมีคนชื่นชมยกย่องแล้วก็ชมเชยเกี่ยวกับผลงานของคุณนะคะ บางคนจะมีชื่อเสียงได้นะคะในเดือนนี้อะค่ะ อืม จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางท่านก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวหรือว่าแบบ เป็นการเกิดดอกออกผลในผลงานที่คุณเคยได้ทำมาอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้คุณมีชื่อเสียงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่การเงินของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมถุนคะ การเงินคุณเป็นยังไงบ้างคะเดือนนี้ ชาวราศีเมถุนคะ การเงินชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้างคะ ดูมั่นคงดีนะคะ อืม ในเรื่องของการเงินนะคะ ดูจะแบบว่าได้ออกไปเที่ยว ไปใช้เวลากับเพื่อนๆนะคะ คือคุณมีความมั่นคงด้านการเงินดีอะค่ะ จากที่เคยแบบเบื่อๆเซ็งๆ หรือว่าเก็บตัวก็จะไม่ได้เก็บตัวแล้วนะคะ อืม อะไรที่เคยกวนใจก็จะไม่กวนใจอีกแล้วค่ะ ดูความมีความมั่นคงดี บางท่านก็อาจจะอยากใช้เวลากับสัตว์เลี้ยงนะคะ อยากใช้เวลากับตัวเองคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ มีคำแนะนำเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีพฤษภไหมคะ โอเคค่ะ เดือนนี้คุณจะได้เป็นอิสระนะคะ จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ อืม การเงินดูโอเคนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ โอเค เอ่อ เราไปดูต่อกันที่ความรักชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่นะคะ ความรักคุณจะเป็นยังไงบ้างคะเดือนนี้ค่ะ ราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ความรักคุณเป็นยังไงบ้างคะ ราศีพฤษภคะ ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว โอเค ชาวราศีพฤษภคะ ดูคุณพร้อมจะมีแฟนแล้วนะคะ อะไรที่แบบว่า ก่อนหน้านี้อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีไม่น่ารักมานะคะ ทำให้คุณคิดมาก ทำให้ให้คุณกังวลค่ะ ตอนนี้คุณไม่ได้คุยกับเขาแล้วนะคะ แต่ว่าดูคุณจะแบบ ดูคุณพร้อมที่จะมีแฟนมีความรักนะคะในเดือนนี้ โทนดีมากๆเลยค่ะ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนโสดบ้างค่ะ คนโสดเดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภไพ่อยากแนะนำอะไรคะ อือฮึ คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่แบบ ทำให้คุณแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ความสัมพันธ์ที่แบบเขาบังคับคุณ หรือว่ามีแต่ energy ที่ไม่ดีส่งมาให้คุณเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ที่แบบว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเงี้ยค่ะ คุณเดินออกมาแล้วนะคะ ก็ขอให้รักษา energy นี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็จะเจอความรักที่ดีนะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่นะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่อะค่ะ ความรักที่แย่จะไม่ได้เจอแล้วนะคะ เพราะว่ามันกลับหัวหมดแล้วค่ะ ชาวราศี ขอโทษค่ะ เมื่อกี้พูดว่าพฤษภใช่ไหมคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ขอโทษค่ะ ชาวราศีเมถุนคะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ คนมีคู่เดือนกันยายน ชาวราศีเมถุนค่ะ คนมีคู่เดือนกันยายน ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างคะ Energy เป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว รักกันดีนะคะ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่แบบใช้เหตุผลมากๆเลยนะคะ เหมือนบางคนนี่แบบ by the book เลยอะ เออ ความรักแบบตามทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือว่าคุณเพิ่งรู้จักกันคะ ดูโอเคนะคะ ดูแบบไม่ได้วิ่งตาม ไม่ได้แบบ เอ่อ ให้เขามากเกินไป อะไรเงี้ย คุณดูไม่คิดมากด้วยอะในความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ ดูแบบใช้สติใช้ปัญญาในการคบหามากๆ ขอดูคำแนะนำสำหรับชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ คนมีคู่คำแนะนำชาวราศีเมถุนเป็นไงบ้างคะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงดีนะคะ เอ่อ ไม่มี mind game นะคะ ก็คือแบบไม่ได้เล่นเกม ไม่ได้แบบงี่เง่าอะไรเงี้ยใส่กันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ให้ความสบายใจกันทั้งคู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่สุขภาพกันเลยนะคะ สุขภาพของชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพค่ะ ชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้าง ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ อืม ดูคุณเครียดแล้วก็คิดมากนะคะในเดือนนี้อะค่ะ ใช่ บางคนอาจจะมีการจากไปของใครบางคนนะคะ คุณอาจจะเศร้าเสียใจอย่างเงี้ยค่ะ มาดูคำแนะนำของราศีเมถุนกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพ คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพราศีเมถุนเดือนนี้ค่ะ อืม ก็ไพ่แนะนำว่าแบบอย่าหักโหม อย่าทำงานหนักจนเกินไปนะคะ ให้แบบ balance กันบ้างอะค่ะ บางเรื่องถ้าไม่จำเป็นนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นประโยชน์กับเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ อืม ไพ่อยากจะแบบให้ปล่อยไปตามสถานการณ์มากกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อที่คำแนะนำรายเดือนกันยายนบ้างนะคะ ชาวราศีเมถุนค่ะ คำแนะนำรายเดือนชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้างคะ คำแนะนำรายเดือน ชาวราศีเมถุนค่ะ อืม อืม ครับ อยากให้คุณรอ รอก่อนนะ คืออย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรอะค่ะ อืม อยากให้คุณรอก่อน อยากให้ใช้เวลากับตัวเองก่อนค่ะ อ๋อ แล้วก็ไพ่ก็ออกมาเตือนนะคะ ว่าอย่าทำงานให้แบ่งเวลาให้ตัวเองบ้างนะคะ พักผ่อนบ้างค่ะ สิ่งที่คุณรอกำลังมานะคะ ดูสิคะ รถคันนี้กำลังมานะ นั่งรอชิลๆสบายๆได้เลยค่ะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมของชาวราศีเมถุนนะคะ เดือนกันยายนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คำแนะนำเพิ่มเติมชาวราศีเมถุนเดือนกันยายนนี้นะคะ อืม โอเคค่ะ สิ่งที่คุณทำดีอยู่แล้วนะคะ คือไม่ต้องคิดมากค่ะ แล้วก็ไม่ต้องวิ่งตามใครนะคะ ให้คุณใช้เวลากับตัวเอง enjoy กับตัวเอง ใช้ชีวิตสนุกสนานด้วยตัวเอง ดูม้าตัวนี้สิคะ ยังเต้นระบำอยู่ ผู้หญิงคนนี้ก็สนุกสนานร่าเริงนะคะ ให้เป็น energy นี้ค่ะ แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ ชาวราศีเมถุน โอเคค่ะ เราก็ได้จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงรายเดือนชาวราศีเมถุนค่ะ ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนพวกเรา ก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวมิมี่เนี่ยก็จะทำดวงรายเดือนออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะทำ pickacard ออกมาให้เล่นๆสนุกๆกันบ่อยๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามช่องทางอื่นๆนะคะ มิมี่ก็มี ไอ จี ด้วยค่ะ สามารถไปดูดวงรายสัปดาห์นะคะ ที่ ไอ จี mimithetarot ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้มิมี่เนี่ยทำคลิปอะไรออกมาค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าอยากจะดูคลิปอะไรหรืออยากเล่น pickacard หัวข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวราศีเมถุน ขอให้คุณเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดีในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยราบรื่น แล้วก็ไม่มีอุปสรรคใดๆเลยค่ะ ขอให้คุณเนี่ยมีช่วงเวลาดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ